เทคที่ 3 set go สำหรับข้อที่ 2 นะคะ <coughs> วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ไปแนวเส้นตรงนะคะ ก็คือวัตถุตัวนี้ โดยมีเวลาแล้วก็อัตราเร็วดังนี้เลย โดย u เนี่ยเป็นความเร็ว แล้วก็ทุกอย่างเป็นต้น ต้นต้นรถเป็นไรอะไม่ใช่นะคะ <laughs> ส่วน v ก็คือปลาย ซึ่งตอนนี้โจทย์ได้ให้เรามาทุกอย่าง ให้เรามาทั้ง t ทั้ง v ทั้ง t ทั้ง v ของทั้งสองตัว ดังนั้นง่ายแล้วค่ะ ง่ายแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำไมถึงเรียนข้อสอบทำไม่ได้นะ งง <laughs> นั่นแหละค่ะ มา ใช้ตัวนี้ a เท่ากับเดลต้า v ส่วนเดลต้า t ซึ่งก็คือ a เท่ากับความเร็วปลายเนาะ ลบต้น ส่วน t ของปลายลบ t ต้น ต้นต้นลบเป็นไรอะมันอยู่ในหัวจริงนะคะคุณครู <laughs> a เท่ากับเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 24 24 10 30 10โอเค 24 ลบ 10ส่วนด้วย 30ลบ 10อุ๊ย เจ็บไหมหนูหน้าซอง เป็น 24ลบ 10 14 30ลบ 10เมื่อกี้ 20ตัดตัดเป็น 7ส่วน 10เท่ากับ 0.7 ms กำลังสอง คือตอบข้อหนึ่งนะคะ อุ้ยมันตกกำลังสองนะคะทุกคน ขอโทษด้วยนะว่าคุณครูมันตกกำลังสองทุกตัวเลย เพราะว่า หนูก๊อปข้อสอบมา แต่มันไม่ติดกำลังสอง ขออภัยมาณที่นี้นะคะสำหรับข้อสองก็จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ